โบ โบไป จะถ่ายงานแล้ว ไป โบไป ไปตรงนู้น ไปตรงนู้น นู้นไปตรงนู้น เออ
ไม่ได้
ไหนหมวกกันน็อกอะพี่
ก็ได้พี่แต่มันแบบแสงสีผมว่าต้องไปปรับอีกจอนี้มันก็ให้แสงสีแบบ
นี่ปะ นี่หมวกกันน็อกใครอ่ะ
ของใครไม่รู้
อ้าวแล้วเขาบอกว่ามีหมวกกันน็อกมาให้ใช่ปะ
เอาเหรออยู่ใต้
ไม่แต่พี่ไปเปลี่ยนได้นะผมแค่ไกลๆไปเฉย
ให้ดู โอ้ยนายแบบมันเตี้ยจังวะ โบไปบีไปไล่โบไปโบไปไล่บีไป
ไม่ใช่พี่ไม่ได้ชื่อโบ
เร็ว ไปไล่หมาก่อนเร็ว มาเข้าเฟรม เฮ้ยอะไรนะอะไรนะ
คุณ
อันนี้ record ปลาไล่หมาโบไปเร็วโดนนะไป
ลองมันกัดเลยดูหน้ามันดิ
ไป นั่ง
หลบตรงนั้นแหละลูก
ยังอีก ไปไปอีก
โตแล้ว
แล้วกล้อง ปีครับ
3 2 1 action เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
ติดหมา
หายติดอีก
มาแล้วจ้า
กล้อง speed
And action ไป
อันนี้ซ้อมเหรอ ชวนเข้ากลุ่มทุกวันเลย <laughs> กูบอกไม่เข้าไม่เข้าชวนทุกวันเลย
ไม่ใช่ผมครับ
มัน auto เหรอวะ เร่งยัง แบบของเรานี้ครับ นี่นะครับหาซื้อได้ที่
ถ่ายสวยๆนะเนี่ย
พี่คนนี้นะครับ พรีเซนเตอร์เร็วพรีเซนเตอร์หมวกแล้วก็เป็น present หน่อยเร็ว อ่านสโลแกนนะ
เดี๋ยวขอต้องอ่านก่อน อร่อยได้รสน้ำเต้าหู้ผสานคุณค่าวิตามิน B1 B16 B6 B12 และแคลเซียม ใช้สารสกัดจากหญ้าหวานแทนน้ำตาล 100% กินแล้วไม่อ้วนจ้า
ย่าหวานวะ
หญ้าหวาน ลีฟไฮ
Live high
กินน้ำกัน
Live Holiday
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูมันยิ้ม
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
เอามองกล้อง
เอาตั้งแต่เปิดเลยนะเนท
มองอะไรวะเมื่อกี้ไม่มองกล้องเลย
บอกแต่มุกว่าเนี่ยค่าได้มอไซค์ใหม่ด้วย
อะไรอ่ะ มุกค่าได้มอไซค์ใหม่ด้วยดูเดนี่ทำงานที่อันล็อกแมนเนี่ยได้ขับมอไซค์ฟรีได้มอไซค์ฟรีด้วยนะสนใจปะล่ะ
เออ พี่ดัก
45 องศานี่แม่งตูดมันอย่างนี้แล้ว
45 องศาทำมือไงพี่
ต้องอย่างนี้
ไอที่
เฮ้ยพี่เดี๋ยวมันหายออก
เขาจอดเยอะๆเรียงๆ
เออ ไอ้ที่เขาจอดเรียงๆอ่ะเออมัน45แต่ว่าไอ้ที่
อ๋อ
เขาแคปมาให้เราดูอ่ะ
ที่ อ๋อ
อันนี้ขยะเดี๋ยว
45องศานะครับทำมืออย่างนี้
อันนี้
70ทำมือไง
เศษ
นี่
เรียนมาคณิตศาสตร์
ชาติก็ต้องกู้ ฮะเจาะท้องท้อนเหรอ
เจาะช่องท้องแล้ว
อุ้ยต่ออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็เป็นแบบ
เปล่าพี่แค่
ต่อเข้ากล้องเลยเหรอ
ระบายของเสียไงไตมันทำงานไม่ค่อยดีนะ
แค่นี้
เลิกแล้วใช่ปะ กลับมาแล้วนี่ come back
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
อ๋อโอเค
แล้วดิมลง
ปกติกินเป็นปะ คือมันก็น่าจะประมาณเนี้ยแหละ แต่ชิ้นไม่ใหญ่ แล้วก็จิ้มกินอะไรเงี้ยมันจะมีความ เผื่อพี่เผื่อเขาติดเรื่องการกิน คือเพราะฉะนั้นจิ้มมันต้องเป็นมือขวา
อืมเราหั่น เพราะว่าถ้าอย่างนี้เหรอ
เออต้องหันมือซ้าย
อ่ะหยิบเลยชะ
อ่า อื้มอร่อยอะเกมไหนอื้มอร่อยดิ เนี่ยกินอากาศ เออดอกไม้อื้มอร่อยอ่ะสมมติ
นะ
คนนี้นะครับคือคนที่ฟันรถขนน้ำที่วงเวียนใหญ่
ฟันรถ
คนที่เอาหินใช่ปะมันเอาอะไรนะไม้กวาดตีรถขนน้ำใช่ปะคนนี้นะครับ
ก้อยเหรอ
น้องคนนี้นะครับน้องก้อยสำเล
นี่ดำ
เวลาเท่าไร ไม่
ไหนแก้ไขปัญหานี้ยังไง
ก็คือว่าเรามีฉากที่ใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมเราตัดออกไปเลย
กระดาน แล้วมือถืออะ
แล้วใช้อะไรครับ
กีตาร์อย่างเดียวล้วนๆกับร้องเพลง
แล้วมือถืออะมือถือ work out วิ่งอะ
สำหรับการประมวลผล
ท่านผู้กำกับเหรอ
จากโทรศัพท์ จากนาฬิกาเข้า
เอออย่างนี้หูฟังบลูทูธก็ไม่ได้นี่หว่าถ้าพี่หูฟังบลูทูธก็ไม่ได้
โทรศัพท์
บลูทูธหูฟังอะน่าจะได้เพราะว่ามันเล็ก
หรอ
หรือถ้าอันนี้จริงๆก็แค่ กดให้เห็นว่าเราควบคุมเพลงจากไอ้นี้ได้
อืม
เปิดเพลงจากตัวนี้ก็ได้ มันมีเพลงในเครื่อง
อะไรไม่ได้ตัดออก
ตัดพี่ตูออกแล้วว่า
ตัดเราออกไปดีกว่า
เฮ้ยน้อยใจเหรอเนี่ยงานแจ้งเกิดนะพี่ว่าตัวเนี้ย
ปัญหามันเยอะจังวะ
ปังเพราะว่าพี่ตู่ ใครๆคนต้องมาลูกเพจต้องมาเพียบอะ
ตู่ไหน
เดี๋ยวพี่ท็อปเขียนแคปชั่นว่า
พูดพร้อมกัน one two three four five
ถ้ามุกอยู่นะมุกหาพ็อปให้แล้ว
เฮ้ย ถ้ามุกอยู่นะพี่ต้องตัดตอนสูบบุหรี่ไปก่อนนะ
ตัดไปเดี๋ยวแม่เห็น
โอเค3 2 1เนี่ยถ้ามุกอยู่นะมุกอะหาพ็อปให้เราได้แล้วพอมุกปกติก็หา
ก็เดินมาคุย
พออยู่ที่เนี่ยไม่มีมุกอะไม่มีทาสคนไหนให้ใช้เลยอะ
อืม นะ
โอ้โหเกือบดีเลยเหี้ย
นี่ ไม่มีใครปกป้องเกมด้วย
<laughs> ไม่มีใครปกป้องพี่เกมด้วยพี่โจนี่แกล้งกวน
ก็หาพร้อมให้หน่อยดิ
พี่ก็โดน
สมุดพี่ตู่
ไม่คือมันเป็นคนแกล้งมันตัวแกล้ง
ไม่ได้แกล้งเลยพี่
อ่า
เมื่อเช้าตบหัวพี่ท็อป
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้เอาหมดเลยเหรอ
ไปเอามาจากไหนอะ
เออ
เมื่อเช้าพี่เพลงก็โดน
เล่นทุกคน เนาะ
เออพี่เพลงก็โดน
ไม่ใช่แล้ว
ทำอะไรพี่เพลงทุกอย่าง
มุก
ไม่ใช่เลยไม่ทำอะไรเลยถามพี่เพลงได้เราทำอะไรพี่เพลงยังไม่มี
มุกจัดการมันดิ
พอกับหมานะจ้าจ้าจ้า
ไปไหนจ้าหลบ
เออ
ไม่เป็นไร
ไหนจ้า
ทำงานแทบตายเอาเงินไปไหน
ใช้แล้ว ก็แค่มีหน้าว่าง
ไป จ่ายค่าหมารักษาหมา
เออ
ปากกา
เออ
ก็คือเดี๋ยวทางทีมอ่ะจะเก็บภาพเป็นคุณมิกเป็นมือคุณมิกแทนเพราะว่าบางชิ้นส่วนมันเป็นแบบว่า rare item แล้ว ค่ะ ได้ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ไม่ให้เขาไม่ให้ในแบบจับดูกอง
เออก็ทำเป็นเหมือนมาดูร้านอย่างเงี้ย
ไม่
บอกว่า
ก็เป็นคนทำอะไรแต่ว่าไม่ให้ตอน เออว่ะตอนกว้างเนาะ
ใช่อะไรอย่างเงี้ย โอ้ย แล้วเนี่ย
เอาใหม่เนี่ยดูเองเร็วดูเอง
ทัวร์ดูเอง
เออ ที่อยู่ที่ไหนประเทศอะไร
ฮะ ดูเองว่าเราอยู่ประเทศไหน อะไรวะพี่งงไม่เข้าใจ
เออยังไม่ได้ตัดเลยล่ะ
ขอใหม่ขอบทอีกทีขอบทอีกที
ขิงมันว่า
อืม
เราอ่ะได้มา ออกกองนะเดินมาที่สวยๆนะ
ชมวิว อืม อืม
เออไม่ได้อยู่แต่ในออฟฟิศนั่ง retouch งานอะไรก็ไม่รู้เปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยน
สะใจ เออ
background
เออ
ฉากต่างๆนะเปลี่ยน
โอเค อ่ะ
เฟอร์นิเจอร์เราไม่ต้องทำอ่ะเอาแล้วเราบอกเนี่ยเอาละ
โอ้อะไร เอายัง 3 2 1 action มุกดูสิเราทำงานที่
สั่งไป
Unlockment แล้วได้มาเที่ยวในที่อะไรอย่างงี้ด้วยเป็นธรรมชาติมีเรือใบดูสิไม่เหมือนอยู่ไทยไม่เหมือนอยู่ประเทศไทยเลยเนี่ยถ้าไม่บอกนึกว่าอยู่สวิตเซอร์แลนด์
เออ ทองหล่อมีไหมออฟฟิศทองหล่อ
ทองหล่อฮะ
ออฟฟิศทองหล่อ
ออฟฟิศทองหล่ออ่ะ
ไม่มีอย่างนี้หรอก
ไม่มีอย่างนี้หรอก เราไม่ต้องไปนั่ง retouch ทั้งวันเปลี่ยน background แบบตามลูกค้าที่เขาสั่งให้ทำอะมุก
เออ
ดูดิว่าทำงานที่นี่มันแบบธรรมชาติแค่ไหนอ่ะมันแบบมันดีแค่ไหนอ่ะ
อ่ะบีลองเดินไปตรงนู้นน่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยเออสั่งอะไรก็ทำเดินไป
นี่ดูสิ
สดชื่นสด
มีไม้ด้วย
มีไม้ด้วยอ่ะไป
ไม่หลักเลย เดี๋ยวเราลองไปดูนู้นกันว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่ามีปลาอะไรบ้าง
อ่า ได้ยิน
จบยังอ่ะ
อ่ะดิ
ไม่มีปลาอะไรเลย
อ่ะดิ จริงเหรอไม่ได้ปลาเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่โชว์ skill หน่อยพ่อหาปลาเก่งไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาไม่ชอบฆ่าสัตว์เป็นคนรักสัตว์
จริงเหรอแต่พ่อฆ่าปลาทุกวันเลยนะ
ใช่พ่อแบบทุบหัวปลาต่อหน้าเลยอะ
ก็ จริงเหรอเราทำไงอะหลับตา หรือทุบหัวปลาแทน
เอ้ยใช่เราวิ่งหนี
แล้วพ่อเคยให้ชกหัวปลาปะ
ไม่เคย
พ่อไม่สอนเหรอ
ไม่สอนพ่อเราไม่ยัดเยียดอยู่แล้ว
หรอ
อืมแบบพ่อพอพ่อทุบปุ๊บแบบวิ่งหนีเลยอะ
จริงดิมัน
เออกรี๊ดตอนเด็กๆกรี๊ดเลยอะแบบอ้า
เออ
แล้วแบบวิ่งเข้าบ้าน
เพราะว่าที่พ่อทุบไปไม่ใช่ปลาเป็นมือบีที่กำลังจับเขียงให้พ่ออยู่
<laughs> แห่
เอาลำไหนดีเบต
เดี๋ยวนะถ่ายที่จุดไปเผื่อๆกันนะพี่
เออ มองไกลครับมองไกล
โอ๊ยโทษโทษ เนี่ยถึงว่าหมดตามรถ
เข้าอีกปะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะช้างครับทุกคน วันนี้เราก็มาเที่ยวกับพี่นฤทธิ์นะครับ
สวัสดีครับ
ในรายการท่องเที่ยวของเราที่ยังไม่เปิดโอ้เป็นคนพาเราก็ ล้มตายโค้งหน้านะครับ